สวัสดีค่ะ พบกับช่องกาแฟสดพลอยฟ้า วันนี้จะมาทำอเมริกาโน่น้ำส้มค่ะ หรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือ กาแฟใส่น้ำส้มนั่นเองค่ะ มาดูกันเลยค่ะ ส่วนผสมหลักๆเรามีส้มนะคะ แล้วก็มีกาแฟ วันนี้เราจะใช้กาแฟตัวอาราบิก้าคั่วกลางนะคะ ส่วนผสมหลักๆก็มีแค่นี้ค่ะ เราจะมาบดกาแฟกันก่อนค่ะ กาแฟ ให้เต็มสกู๊ปเลยค่ะ ใช้สกู๊ปใหญ่ค่ะ อัดกาแฟให้แน่นเลยนะคะ เราจะเทน้ำส้มใส่ 6 ออนซ์ ส่วนนี้ถ้าใครชอบหวานก็เพิ่ม น้ำส้มได้นะคะ เท 6 ออนซ์เลยค่ะ วันนี้เราจะใช้ เนื้อส้มใส่ด้วยนะคะ เคล็ดลับตัวนี้ก็คือมี เนื้อส้มใส่ เราจะใส่เนื้อส้มลงไปด้วยค่ะ คือจะให้มันเข้ากับกาแฟแล้วก็ส้มค่ะ เวลากินกาแฟแล้วก็ได้กลิ่นกาแฟและกลิ่นส้มผสมเข้ากัน แล้วก็จะได้กลิ่น เนื้อส้มด้วยค่ะ จะได้สดชื่นเลยค่ะ นี่ค่ะ ตัวเนื้อส้มของเราเราก็เตรียมไว้แล้วค่ะ เราจะมาเทน้ำส้มใส่แก้วเลยค่ะ แล้วเราจะมาทำส่วนกาแฟก่อนนะคะ จะใส่น้ำกาแฟอยู่ที่ 1/3 ค่ะ ทำเหมือนเป็นคาปูชิโน่เลยค่ะ สูตรนี้ เลยน้ำกาแฟแล้วกดปิด เลยจะเทน้ำกาแฟลงเลยค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เราจะใส่ ส้มลงไปด้วยค่ะ ส้มเราจะใส่อย่างนี้นะคะ มันจะใหญ่เกิน เราก็จะมาใส่ตัวเนื้อส้มลงไปด้วยค่ะ โรยลงข้างบนเลยค่ะ เราจะแต่งด้วย เนื้อส้มแล้วก็โรยอย่างนี้ค่ะ สูตรนี้เคล็ดลับก็คือมีเนื้อส้มนะคะ ความอร่อยก็คือเราจะได้กินกาแฟแล้วก็ตัวเนื้อส้มผสมกันด้วยค่ะ จะทำให้กินแล้วดูสดชื่นค่ะ เคล็ดลับเสร็จแล้วค่ะ กาแฟน้ำส้มค่ะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คืออเมริกาโน่ ใส่ส้มนั่นเองค่ะ ดูน่ากินเลยค่ะ กินก็ได้ทำขายก็ดีนะคะ เราจะใส่เนื้อส้มลงด้วยค่ะ เพื่อจะกินกับกาแฟแล้วเราก็ได้กลิ่นของเนื้อส้มด้วยค่ะ จะทำให้อร่อย อร่อยแล้วก็รู้สึกสดชื่นค่ะ สูตรนี้ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปของเรา และเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ